จิตรู้ลม อมตะนะครับจิตรู้ลมแล้วมันก็ไม่ตายนะครับ เพราะที่ตายเกิดตายเกิดนี่ก็เพราะว่า ไปเกิดอยู่กับ เวทนาสัญญาสังขาร ไปคิดปรุงแต่งในอดีตปัจจุบันอนาคต สร้างภพชาติขึ้นมาทางสัญญาเวทนาสังขาร เมื่อจิต รู้ลมนะครับก็เป็นอมตะไม่ตายไปกับ รูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างวิญญาณบ้าง ซึ่งการสร้างภพเนี่ยสร้างทางสัญญาเวทนาสังขาร คิดนึกตรึกตรองไปตามอาการของอารมณ์ ที่เป็นการเป็นพยาบาทวิหิงสา หรือว่าเป็นโมหะราคะโทสะ ไปเป็นกรรมคิดพูดทำด้วยเจตนาของราคะโทสะโมหะหรือว่าเป็นตามวิบากสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง ดีใจเสียใจยินดียินร้ายบ้าง ฉะนั้นการที่จิตรู้อารมณ์นะครับเป็นการระงับกายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร ให้เกิดตายไปตามกรรม แล้วก็จิตรู้อารมณ์นะครับเป็นอมตะไม่ไปเกิดตายทางเวทนาที่เป็นนรกสวรรค์มนุษย์เทวดาพรหมมารเปรตอสุรกายสัตว์สารสัตว์นรก นะครับไม่เพลินกับเวทนา จิตรู้ ลมนะครับก็ลมก็คือลมหายใจนี่แหละนะครับทางที่จมูกบ้างที่คอบ้างที่หน้าอกที่ท้องบ้าง เมื่อจิตรู้ลมแล้วก็เป็นอมตะไม่ตายไปกับเวทนานะครับ ไม่ไปเพลินเวทนา นะครับ เพราะว่าการเพลินเวทนามันเกิดได้ตัณหาเป็นเกิดเหตุให้เกิดทุกข์ ฉะนั้นการที่จะละความเพลินจิตรู้ลมหายใจนะครับจิตรู้ลมก็จะเป็นอมตะก็เลิกเพลินเลิกเพลินเกิดเพลินตาย จิตรู้ลม นะครับจิตรู้ลมอมตะไม่ตาย นะครับก็ เมื่อจิตรู้ลมแล้ว ก็ไม่เพลินทาง กิเลสรักโลภโกรธหลงเขาเรียกว่าไม่เพลินราคะ ความรักใคร่ ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ไม่ไปเกิดฉันทะความพอใจ ที่จะไปกำหนัดขัดเคืองรุ่มหลงมัวเมา นะครับ ในอารมณ์ ต่างๆฉะนั้นการที่จิตรู้อารมณ์ นะครับ หลุดพ้นนะครับเป็นอมตะ เมื่อจิตรู้อารมณ์แล้วไม่เกิดกิเลสนะครับไม่เกิดกิเลส เพราะว่ามันไม่เกิด ราคะ ฉันทะนันทิตัณหานะครับจิตรู้อารมณ์ แล้วมันเป็นอมตะไม่เกิดตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่ว่า กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ในกามภพกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิต่างๆ เพราะว่าเมื่อเป็นอมตะได้นะครับก็เพราะว่าจิตรู้ลมหายใจ นะครับเห็นการเกิดดับความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตา ความไม่ใช่เราของเราตัวตนของเราในกายเวทนาจิตธรรม ในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพราะว่าเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้น จากรูปจากเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ยึดมั่นถือมั่นคือความเป็นเราของเราตัวตนของเรา เห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เห็นโทษเห็นทุกข์นะครับเห็นความเกิดขึ้นของกิเลสกรรมวิบากความเกิดขึ้นของภพชาติภพภูมิที่เกิดขึ้นในธาตุในขันธ์ในอายตนะ ในกายในจิตในรูปในนาม เมื่อรู้เมื่อเห็นก็ย่อมเบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็หลุดพ้นนะครับ ฉะนั้นก็ให้เราท่านทั้งหลาย จิตรู้ลมหายใจ นะเป็นเหตุให้เกิดวิชาวิมุตติวิโมกข์สุญญตานิพพานนะครับเกิดเป็นอมตะธาตุอมตะธรรม ฉะนั้นจิตรู้ลม นะครับหายใจนะครับพูดสั้นๆว่าจิตรู้ลม เป็นเหตุให้เกิดวิชาวิมุตติวิโมกข์สุญญตานิพพาน จิตรู้ลมนะครับจิตรู้ลมอยู่เสมอ นะครับ อมตะนะครับจิตรู้ลมอมตะคือไม่ตายไม่ตายคือไม่ไปเกิดสร้างภพสร้างชาติ ทางความคิดทางใจทางวิญญาณทางจิต นะครับไม่หลงโลกไม่หลงธรรม ที่เป็นกุศลอกุศลไม่หลงโลกธรรม ที่เปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือ หรือว่าสิ่งที่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ในตาหูจมูกลิ้นกายใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณในธาตุ ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนอยู่ตลอดเวลาซึ่งความเป็นเราของเราตนเราไม่มีอยู่ณหนแห่งที่ใดเลยแม้แต่นิดเดียว ฉะนั้นการที่จิตรู้อารมณ์เห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลืออยู่เสมอ นะครับเกิดวิชาวิมุตติ หลุดพ้นเป็นอิสระจากความยึดมั่นถือมั่นจากความยินดีพอใจเพลินอยากใคร่ นะครับมันก็จะทำให้เป็นอมตะไม่ต้องตายเพราะว่าสังขารระงับนะครับสัญญาเจตนาภาษามนสิการระงับ ไม่เป็นเหตุให้เกิดภพภูมิภพชาติไม่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ในทางโลกและทางธรรม ไม่เกิดความเดือดร้อนไม่เกิดความฟุ้งซ่านไม่เกิดความลังเลสับสน ใช้ชีวิตอย่างอิสระนะครับไม่หวั่นไหวไปกับโลก ไปกับอารมณ์ไปกับความรู้สึกต่างๆ เพราะว่าจิตรู้แจ้งนะในสภาวะธาตุสภาวะธรรม สลัดสละละคลายปลงปล่อยวาง หมดความยึดมั่นถือมั่นโดยประการทั้งปวง ฉะนั้น จิตที่เป็นอิสระ นะครับจากความทุกข์ หรือว่าจิตที่ไม่กังวลไม่ยึดถือเพราะว่าจิตรู้ลมจิตหลุดพ้นนะครับก็เป็นอมตะนะครับไม่ต้องมีการเกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งไม่ต้องมีการเก็บกดกดดันครอบงำตอกย้ำหมกมุ่นผูกพันยึดติดยึดถือยึดมั่นในธาตุในขันธ์ในอายตนะ ในโลกนี้และโลกหน้าต่อไป ใช้ชีวิตอย่างว่างโล่งโปร่งเบาสบาย ใช้ชีวิตอย่างไม่มี ความเดือดร้อนไม่วุ่นวายนะครับไม่เป็นทุกข์ นะครับไม่เป็นทาส กับอารมณ์นะครับฉะนั้น จิตรู้ลม อมตะนะครับจิตรู้ลมอมตะ เพราะว่าถ้ายังจิตไม่รู้ลมเนี่ยมันเกิดตายเกิดตายทางความคิดทางใจทางวิญญาณทางอารมณ์ทางความรู้สึก ทางความรู้ความเห็นความเข้าใจต่างๆการตัดสินใจต่างๆซึ่งมันก็ไปเกิดความเพลินนั่นเองความพอใจความอยากความใคร่ ซึ่งมันจะไม่จบนะครับมันจะติดข้อง มันจะไปเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่อง มันจะไปจมไปแช่ นะครับทำให้เสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียความตั้งใจเสียสติเสียสมาธิหมดปัญญาหมดศรัทธาและความเพียร ก็จะเป็นคน ปัญญาอ่อนหรือว่าสมาธิสั้นหรือว่าสติไม่ดี หรือว่าเป็นคนไม่มีศรัทธาเป็นคนไม่มีความเพียรซึ่งก็จะเป็นทุกข์ ฉะนั้นการที่เรา จิตรู้ลมนะครับเป็นอมตะเนี่ย มันก็จะเป็นผู้ที่มีบุญมีวาสนาบารมีมีโชคลาภมีประโยชน์มีความสุขมีทรัพย์มีนิพพานเป็นเครื่องอยู่ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย จิต รู้ ลม อมตะ นั่นแหละจึงชื่อได้ว่าเป็นผู้ที่ไม่ต้องเกิดต้องตายเป็นผู้ที่ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้และโลกหน้าเป็นผู้ที่ไม่ต้องทุกข์ทรมานไม่ต้องทุกข์ยากลำบากไม่ต้องยากจนเข็ญใจไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ไม่ต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายอ้างว้างไม่ต้องใช้ชีวิตอย่างเหงาเซ็งเบื่อ เพราะว่าผู้ที่จิตรู้อารมณ์เป็นอมตะนี้จะมีความสดชื่นตื่นรู้และเบิกบานมีความเอิบอิ่มมีความเยือกเย็นมีความสดใส เบ่งบาน มีชีวิตอย่างเบาสบายนะครับมีความผ่อนคลายมีความอบอุ่นเพราะว่าไม่กังวลไม่ยึดถือใช้ชีวิตอย่างโล่งโปร่งเบาสบายใช้ชีวิตอย่างเยือกเย็นนะครับใช้ชีวิตอย่างสงบ นั้นเราท่านทั้งหลายก็ จิต รู้ลมอมตะนั่นแหละจึงเป็นทั้งเหตุทั้งผลที่เราควรจะ ทำเช่นนี้เขาเรียกว่าอานาปานสตินะครับจิตรู้อารมณ์เพื่อวิมุตติวิชาวิมุตติวิโมกข์สุญญตานิพพานเพื่อความไม่ตายเป็นอมตะเป็นทั้งเหตุทั้งผลในตัวเดียวกัน ก็เลยใช้ชีวิตอย่างไม่ รุ่มดอนดอนนะครับมีชีวิตอย่างสม่ำเสมอ เรียบร้อยราบรื่นมีชีวิตอย่างมั่นคงมีชีวิตที่เชื่อถือได้มั่นใจได้วางใจได้อุ่นใจได้ นะครับเพราะว่าไม่ปริวิตกไม่ห่วงไม่กังวล นะครับไม่ทุกข์ร้อน ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็เลย จิตรู้ ลม นะครับอมตะ เพราะว่าเราต้องการถึงอมตะความไม่ตาย ที่เรียกว่าวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเรียกว่านิพพานสุญญตาอมตะธาตุอมตะธรรม หรือว่าวิสังขาร หรือว่าความไม่เดือดร้อน ความไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ในโลกทั้งหลายในภพภูมิทั้งหลายทุกขณะ ในปัจจุบันอดีตอนาคตก็ไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกในภพภูมิต่างๆจิตรู้ลม อมตะด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ จิตรู้ลมอมตะ